การลงทุนกับโครงการ ไฮโซเทล จีเนียสโฮม นะคะสำคัญที่มีบริษัทบริหารกิจการให้ค่ะนะคะ ท่านสามารถที่จะเลือกช้อปปิ้งลงทุนใน location ที่บริษัทวางไว้ให้นะคะ ตั้งแต่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ จังหวัดลำพูนค่ะ จังหวัดลำปางค่ะ จังหวัดแพร่ จังหวัดพะเยา และจังหวัดเชียงรายนะคะ แล้วก็ ลูกค้าชัดเจนดังที่ได้กล่าวกับเรียนไปแล้วนะคะ ว่าฐานลูกค้าเป็นกลุ่มค้าขาย กลุ่มนักธุรกิจที่เดินทางทุกเดือนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ความพิเศษในการลงทุนของ ไฮโซเทล จีเนียสโฮม ท่านนักลงทุนไม่ต้องปวดหัวใดๆ ในการบริหารกิจการนะคะ ท่านมีหน้าที่ที่ตัดสินใจเพียงว่า เลือกใช้บริการของโครงการ ไฮโซเทล จีเนียสโฮม เพื่อที่จะตอบโจทย์ในการลงทุนด้านอสังหาด้านที่พักนะคะ โครงการ ไฮโซเทล จีเนียสโฮม มีบริษัทที่ช่วยดูแลในเรื่องของการดูแลอาคารสถานที่นะคะ การเก็บค่าเช่าจากท่านผู้เข้าพักนะคะ แล้วก็การที่จะให้งานบริการของโครงการเป็นที่ประทับใจต่อผู้เข้าพักนะคะ เพื่อให้ยอดของการ กลับมาเข้าพักของท่านลูกค้านะคะ มีความต่อเนื่องแล้วก็สม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นแล้ว ไฮโซเทล จีเนียสโฮม ประเทศไทย ตอบโจทย์ในเรื่องของความครบเครื่องตรงนี้ค่ะ คือมีบริษัทที่ช่วยบริหารกิจการตลอดสัญญา 6 ปีให้กับท่านนักลงทุนค่ะ